สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เสียแรงที่รักที่ไว้ใจ เสียดายความรู้สึกที่มี โซเชียลแห่โพสต์ เบลล่าร้องเพลง เสียแรงที่รักที่ไว้ใจ หลังเวียร์สวมแหวน วิกกี้ หลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชาย ลงอินสตาแกรมจนเป็นที่ฮือฮา เวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาวในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ล่าสุด สาม กรกฎาคม ในอินสตาแกรมของเวียร์ เจ้าตัวโพสต์ภาพกำลังสวมแหวนให้กับวิกกี้ พร้อมแคปชั่นอย่างหวานซึ้งด้วยว่า เคยทำแต่ในหนังในละคร ในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกกำลังใจ และแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แอคชั่น ต่อมาได้มีชาวโซเชียลปล่อยคลิปที่สาวเบลล่าเคยร้องเพลงไว้ เพลงเสียแรง ซึ่งมีเนื้อหาประมาณว่า ใครหักหลังก็คงไม่เป็นไร เจ็บอย่างไรก็คงจะไม่แคร์ แต่พอเป็นเธอ ยัดเยียดคำว่าพ่ายแพ้ คนที่เป็นมิตรแท้กลับเป็นศัตรูถาวร เสียแรงที่รัก เสียแรงที่ไว้ใจ เสียดายความรู้สึกที่มี ตั้งแต่รู้วันนี้ว่ามันไม่มีความหมาย ซึ่งคลิปนี้ได้ถูกแชร์และเผยแพร่มากขึ้น หลังเวียร์ประกาศแต่งงานและสวมแหวนมั่นในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ